สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนได้เวลาแล้ววันนี้ดีมจะ เล่ายาวสักนิดนึงนะ <laughs> ยาวๆไปเลยเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องของความมั่งคั่ง ทางด้านอาหารนะเริ่มจากผักของเรานี่ก่อนเลยนะดีมปลูกผักไว้พอประมาณนะเป็นผักกาดเขียวผักกาดขาวอะไรในแปลงของดีมนะช่วงเป็นผักฤดูหนาวเนาะ ทีนี้มันก็มีผลผลิตแล้วนะดีมก็เก็บขายเป็น ผักสดบ้างเนาะแล้วก็ นำมาแปรรูปหรือว่าถนอมอาหารบ้างนะก็ตามหลักของ ศาสตร์พระราชานะเศรษฐกิจพอเพียงนั่นแหละตามบันไดเก้าขั้นนะเพื่อนๆวันนี้ดีมก็อยากจะเอาสิ่งนี้มาส่งต่อกับเพื่อนๆด้วยนะเพื่อจะเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นไหนๆเล่าแล้วก็เล่าให้มันครบวงจรไปเลยก็แล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆนะถ้าใครอยากจะดูเฉพาะสูตรการดองผักกาดทำผักกาดดองเนี่ยก็ รอฟังท้ายๆคลิปเนาะตอนนี้ดีมจะเล่า เรื่องการปลูกไปด้วยนะนิดหน่อยเนาะ เราก็ปลูกผักนะปลูกผักเราก็เริ่มปลูกในฤดูหนาวนะเราก็พอได้ต้นแล้วเราก็แบ่งขายไปนะที่เหลือเราก็ ตัดนะตัดเอามาวันนี้ดีมกับน้องเนาะก็ตัดผักที่เหลือในแปลงนะมันเป็นช่วงปลายฤดูหนาวแล้วเนาะผักที่เหลือที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเราไม่ได้ตัดขายสด เราก็ตัดเอามาเพื่อที่จะมาแปรรูปหรือว่าถนอมอาหารนะเป็นงานถนัดของน้องสาวดีมเลยนะเพื่อที่เราจะนำเก็บรักษาเอาไว้บริโภคได้นานๆเนาะ แล้วก็สามารถจำหน่ายได้ด้วยเนาะ ก็เลือก ตัดผัก ในแปลงกันเลยเพื่อนๆเป็นผักกาดเขียวปลีเพื่อนๆเนี่ย ดิมก็ตัดหมดเลยนะต้นจริงๆแล้วต้นเขายังไม่ไม่ไม่แก่มากนะกำลังกินเลยอะเพื่อนๆแต่ทีนี้ว่าดิม ต้องการใช้พื้นที่ของแปลงแล้วนะปลูกอย่างอื่นเนาะ แล้วก็มันก็ใกล้จะหมดฤดูหนาวแล้วด้วยดิมก็ ตัดเอามาแปรรูปเลยดีกว่า เนี่ยได้ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะการตัดผัก ไปเรื่อยๆก็เป็นแบบนี้นะแบบเรียบง่ายนะบ้านๆนะดิมไม่ได้ทำเป็นเศรษฐกิจหรือว่าเป็นธุรกิจอะไรนะ ดิมใช้ชีวิตในวิถีพอเพียงเพื่อนๆก็ ไม่มีต้นทุนสูงมากนะเน้นความสุขนะแล้วก็ แบบธรรมดาธรรมดาธรรมชาติเลยเพื่อนๆใกล้ชิดธรรมชาติแล้วก็ทำอะไรเราก็ทำแบบธรรมชาติจริงๆนะเน้นความสะอาดปลอดภัยนะพืชผักที่เราปลูกเป็นการปลูกแบบอินทรีย์เนาะก็ใช้ธรรมชาติเป็นหลักนะเราจะไม่ใช้เคมีปนเปื้อนเลยเนี่ยได้ผักมาแล้วก็ ไม่ต้องล้างเลยเพื่อนๆ เพราะผักของเราสะอาดอยู่แล้วนะ เดี๋ยวล้าง เดี๋ยวล้างทีหลังนะเพื่อนๆ เราก็นำผักเนี่ยมาเรียงใส่ตะแกรงแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะนำไปตากแดดสักครึ่งวันให้ผักเขามีความเหี่ยวสลดลงสักนิดนึงนะ เวลาเรามาล้างเขาจะได้ไม่แตกหักง่ายนะเพื่อนๆ ผักสดมากเลยเพื่อนๆ ดีมใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ แล้วก็ พวกน้ำหมักต่างๆนะ น้ำหมักมูลสัตว์ ต่างๆนะในการบำรุงต้นพืชนะ อ่าเราก็จัดเรียงลงใน ตะแกรงแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะนำไปตากแดดนะ สักครึ่งวันก็พอเพื่อนๆ นี่ไปแล้วเดี๋ยวไปหาที่ที่มีแดดส่องถึงนะ ดีมก็ ให้น้องนำขึ้นไปตากบน ศาลพระภูมิเลยก็แล้วกันเพื่อนๆ ศาลพระภูมิของดีมนะ <laughs> พ่อทำไว้ให้นี่เบิ่มเทิมเลยเพื่อนๆ <laughs> เท่าบ้านหลังหนึ่งเลยนะ สถานที่ตั้งศาลพระภูมิ ของดีมเนาะ <laughs> นี่ ดีมมานั่งจิบกาแฟตรงนี้ทุกเช้าเลยนะ บนศาลพระภูมิเนี่ย <laughs> สูงลิ่วเลย แล้วก็กว้างขวางมากๆเลยนะ ดีมก็ใช้ ตาก ผักตากปลาอะไรบนนี้ได้เลยเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวก็วางไว้ตรงนี้เนาะ นี่ไงคลังอาวุธของดีมเนี่ยเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ ก็ดีมก็ทำไว้ตลอดเลย อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะเพื่อนๆสำหรับการทำเกษตรอินทรีย์นะ นี่ พอได้แล้วนะ ตากครึ่งแดดนะ ก็จะตัดภาพมาที่ว่าผักมันสลดแล้วนะ เหี่ยวแล้วจะได้แบบนี้เลยเพื่อนๆ นี่คือผักกาดเขียวเต็มตะแกรงสักครู่ <laughs> สักครู่นี้นะ ตอนนี้ครึ่งวันเหี่ยวแบบนี้เลยเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราก็นำมาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งโดยการตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะ ส่วนที่มัน อ่า มันแก่แล้วนะ มันแข็ง นะ ตัดออกแล้วก็แต่งกิ่งก้านใบสมัยเนาะ เนี่ยเราก็ตัดไปเรื่อยๆนะ เราเลือกเฉพาะสิ่งที่ดีที่สุดเนาะ เพราะเราจะบริโภคเองเนาะ หรือว่าถ้าเราแบ่งปันเราก็จะได้ให้สิ่งที่ดีที่สุดเนาะ ไปกับผู้อื่นด้วยนะ เราจะไม่ เราไม่จำเป็นจะต้องไป เอาอะไรมากเนาะ เราเอาสิ่งที่ดีที่สุดอย่างเดียว ทำด้วยใจเนาะ ทำด้วยใจก็คัดสรรอย่างดีนะ นี่ผักเหี่ยวได้ที่เลย แบบนี้จากนั้นเราก็นำผักไปทำความสะอาดนะ ล้างให้สะอาดหลายๆน้ำเลยเพื่อนๆเนี่ย ผักกับบางทีเราปลูกอะ เรา เราปลูกอินทรีย์ก็จริง เราไม่มีพวกเคมี แต่อาจจะมีพวกฝุ่นละอองนะ แต่ผักของดีมสะอาดมากๆเลยนะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรปนเปื้อนเลยนะ ฝุ่นดินก็ไม่มีด้วยนะ โคตรสะอาดเลยเนี่ย แต่เราก็ยังต้องล้างอยู่ดีนะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะ ดิม ล้างนานมากนะ ล้างผักเนี่ย ล้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะน้องสาวเขาก็เก่งมากๆเลยนะเรื่อง กิจกรรมแบบนี้เขาชอบนะแปรรูปถนอมอาหารนี่เราก็ได้ผักสะอาดเราจะต้องนำไปหมักกับเกลือก่อนเพื่อนๆเกลือเม็ดหรือว่าเกลือป่นก็ได้นะเราคลุกเคล้านะใส่เกลือไปพอประมาณก็กะให้เค็มอ่ะเพื่อนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยแล้วก็ใส่น้ำเติมลงไปแล้วก็หมัก ทิ้งไว้หนึ่งคืนเพื่อนๆ ทิ้งหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนจนจนเกลือเนี่ยไปช่วยลดความขื่นขมของผักกาดของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็นำมาล้างน้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อนๆนำมาล้างน้ำให้สะอาดเนี่ยล้างล้างหลายๆรอบเลยเพื่อนๆล้างจนหมดความเค็มของเกลือเลยเราจึงจะนำมาเข้าสู่กระบวนการดองได้นะเพื่อนๆ จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการดองเนาะก็ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะล้างผักอีกครั้งนะให้สะอาดอีกครั้งนะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็พักผักไว้ในภาชนะก่อนจากนั้นเราก็มาเตรียมน้ำดองกันเลยน้ำดองก็คือน้ำซาวข้าวนะดิมให้น้องเก็บไว้ตั้งแต่ตอนเช้าเนาะ นำน้ำซาวข้าวมาผสมกับน้ำตาลปี๊บนะนิดหน่อยเนาะ แล้วก็เกลือ เกลือนิดหน่อยนะ แล้วก็ให้เข้ากันนะแล้วก็เตรียมโหลดองเลยเพื่อนๆเตรียมโหลดองไว้ นี่แล้วก็จะได้อุปกรณ์แบบนี้อ่ะมาต่อกระบวนการดองเราก็มีน้ำดองแล้วใช่ไหมมีน้ำดองมีผักที่ล้างน้ำเกลือออกไปแล้วสะอาดแล้วแล้วก็โหลดองเพื่อนๆเราก็นำผักของเราเนี่ยใส่ลงในโหลดองแบบนี้เลยเพื่อนๆนี่ใส่ลงไปกดให้แน่นๆเลยเพื่อนๆกดให้แน่นๆเลย เนี่ยใส่ลงไปเรื่อยๆเนาะเมื่อกี้ดีมข้ามขั้นตอนเนาะมันต้องหมักเกลือก่อนเพื่อนๆหมักเกลือไว้คืนนึง นะผักที่เราเหี่ยวๆแล้วนะ ตัดแต่งล้างสะอาดแล้วก็หมักเกลือหนึ่งคืนแล้วก็นำมาล้างอีกให้สะอาดให้หมดรสเค็มเลยเนาะ นี่แล้วก็ใส่ไปในโหลดองแบบนี้ใส่ไปจนเต็มเลยเนาะ ตอนนี้ผักของเราก็ลดความขื่นขมลงแล้วแล้วก็มีรสเค็มนิดหน่อยอยู่ในเนื้อผักแล้วเราก็มาปรุงน้ำดองเพิ่ม ให้มีรสเค็มหวานนิดนึงนะกับน้ำซาวข้าวเสร็จแล้วเราก็ เทลงไปเลยให้ท่วมผักเลยนะน้ำดองนี้เราไม่จำเป็นต้องต้มนะเพื่อนๆไม่ต้องต้มเลยนะหรือถ้าใครจะต้มก็ได้ไม่มีปัญหานะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดอยู่แล้วเพื่อนๆนี่ใส่ไปให้ท่วมผักแบบนี้ปิดฝาอ่านี้เรามีฝาสองชั้นเราก็ปิดสองชั้นเลยอ่ะปิดไปอีกชั้นหนึ่ง ได้แล้วแบบนี้เพื่อนๆนี่เราก็พักไว้อย่างนี้ก็ได้นะสามวันห้าวันเจ็ดวันแล้วแต่เราเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยเราจะตั้งไว้ในที่ร่มก็ได้หรือว่าเราจะนำไปตากแดดแบบนี้ก็ได้นะ ถ้านำมาตากแดดเขาก็จะเปรี้ยวเร็วแล้วก็มีสีสวยมากๆเลยดิมใช้ดองในโหลแก้วแบบนี้นะขวดโหลแก้วแบบนี้ นะเดี๋ยวอีกห้าวันเจ็ดวันนะดีมก็จะมาอัปเดตนะ ผักกาดดองของดีมให้เพื่อนๆดูนะผักกาดดองก็ไปทำได้หลายเมนูนะต้มกับกระดูกหมูจิ้มน้ำพริกหรือว่าเป็นผักกาดดองใส่ไข่ก็ได้เพื่อนๆ